ก็กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนนะนางน้องคนนะผม เหมือนเดิมนะผมไลฟ์อัดคลิปโดยหมักปันพระเครื่องนะผมพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมชอบไหนแค่ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะครับ วันนี้ก็มีมาแบ่งปันนิดหน่อยนะครับหลากหลายสายนะครับก็พระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันเช่นเดิมนะผม พี่น้าคนไหนสนใจสายแค่แค่ไลน์แค่รูปมาสอบถามได้นะผม ครับโอเคครับผมมาเริ่มที่แรกเลยนะผม ครับ เป็นพระกิ่งเงินล้นนะผมเนี่ยครับ เนื้อสำริดนะผมเนี่ยวัดสุทัศน์เทวรารามนะผมกรุงเทพนะผม เนี่ยออกปีห้าสามนะผม เนี่ยเป็นพระกิ่ง ผสมชนวนมวลสาร พระกิ่งเก่านะผมเนี่ยของสมเด็จพระสังฆราชแพรนะผมเนี่ยวัดสุทัศน์นะผม เนี่ยเป็นผสมมวลสารของ พระกิ่งของปีสองสี่เจ็ดเก้านะผมเนี่ยของพระสมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์นะผม เนี่ย เนี่ยเป็นย้อนยุคนะผมเนี่ยครับ เป็นเนื้อสำริดนะผมเนี่ยจะมีสร้างแค่สองเนื้อนะผมเนี่ยเนื้อสำริดกับเนื้อนวโลหะนะผม เนี่ยสวยมากนะผมเนี่ยออกสำริดนะครับพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ย นานทีมีมาแบ่งปันนะผมเนี่ยพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยจะต่อโค้ดนะผมเนี่ยรันหมายเลขทุกองค์นะผม เนี่ยพี่นักในใจสายใครก็ไลน์มานะผมเนี่ยจะอุดกิ่งใต้ฐานนะผมเนี่ย เข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่มากนะผมเนี่ยเกจิมากมายร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ย เป็นพระกิ่งเงินล้นวัดสุทัศน์นะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย เนี่ยเป็นปลุกเสกพิธีใหญ่ในวันเพ็ญเดือนสิบสองนะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ไลน์มานะผม เนี่ย องค์นี้ก็แบ่งปันที่ สามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับพี่น้าไหนใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาก็เช่าหากันแพงนะครับเนี่ยบางเว็บก็เปิดหลักพันเลยนะผม เนี่ยเป็นพระดีพิธีใหญ่นะผมเนี่ย เนื้อมวลสารชนวนมวลสารเก่าของสมเด็จพระสังฆราชวัดสุทัศน์นะผม เนี่ยสังฆราชแพรนะครับ เนี่ยสามร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น นี่ครับ เป็นพระกิ่งคำข้าวนะผมเนี่ยจอมเศรษฐีนะผม เนี่ยอันนี้ก็ออกวัดสุทัศน์เทวรารามกรุงเทพนะผมเนี่ยออกปีสามเก้านะผม เนี่ย อันนี้ก็เป็น พระดีปีลึกเหมือนกันนะผมเนี่ยครับ รุ่นนี้ก็ปู่สวงเทวดาเดินดินนะผมเนี่ยและปู่หมุนวัดบ้านจานร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผม เนี่ยและเกจิมากมายนะผมเนี่ยสายหลวงปู่เทพโลกอุดรนะผมเนี่ยที่สายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพระกิ่งคำข้าวนะครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยจะเนื้อออกเป็นผงน้ำมันนะผมเนี่ยเป็นเนื้อผงคำข้าวนะผม เนี่ย เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแก้ลายมานะผม เนี่ยแกะพิมพ์ได้สวยมากนะผมเนี่ย นี่ก็จะมีแบบฐานบัวเรือนๆนะผมเนี่ย เนี่ยด้านล่างก็จะมีคล้ายเป็น เนี่ยรอยนิ้วมือนะผมจะมีต่อโค้ดกับปั๊มตาหมึกยางกับไม่มีนะผมเนี่ย เนี่ยพี่น้องในใจสายใครก็ไลน์มานะผม เนี่ยสายลูกศิษย์ลูกหาที่รู้จักนะผม เนี่ยเป็นพระกิ่งเนื้อผงนะผมเนี่ย พระกิ่งคำข้าวจอมเศรษฐีนะผม เนี่ยหลวงปู่หมุนวัดวันจันทร์เป็นเจ้าพิธีนะผมร่วนฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะผม องค์นี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยเก้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับพี่น้าในใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นมีพระที่ปีลึกมาแบ่งปันอีกแล้วนะผม เนี่ยเป็นพระสมเด็จทรงฉัตรนะผมเนี่ยหลังฉัตรนะครับเนี่ยเนื้อเกสรนะครับแก่น้ำมันนะผม ออกปีหนึ่งห้านะผมเนี่ยของสมเด็จพระสังฆราชป๋านะผมเนี่ย เนี่ยวัดพระเชตุพนนะผมหรือว่าวัดโพนะผมกรุงเทพนะผม เนี่ยจัดสร้างเพื่อฉลอง เนี่ยครับ ฉลอง สมเด็จพระสังฆราชป๋าองค์ที่สิบเจ็ดนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยปลุกเสกพิธีใหญ่นะผมเนี่ยครับหนึ่งในนั้นก็มีหลวงปู่โตวัดประดู่จิมพีนะผมเนี่ยหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ เนี่ยหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะผมเนี่ยและเกจิมากมายในยุคนั้นนะผมเนี่ยร่วมฐานจิตปลุกเสกนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติดูนะผม เนี่ยแกะพิมพ์เนี่ยบล็อกได้คมชัดลึกมากนะผมเนี่ยเป็นเนื้อผงเกสรนะผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเนี่ยเป็นฉัตรอย่างนี้นะผมเนี่ยครับ เนี่ยพี่น้าในใจสายใครแค่ไลน์มานะผม เนี่ยปีหนึ่งห้านะผมเนี่ยพิธีใหญ่มากนะผม เนี่ยสร้างจากเนี่ยเกสรดอกไม้นะผมเนี่ยที่ผู้คนได้นำไปกราบนะผมเนี่ยเข้าไปอ่านประวัติด้วยนะผมเนี่ยพระดีปีลึกนะผม เนี่ยมาแบ่งปันนะผมองค์นี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยพระดีพุทธคุณดีราคาเบาๆมาแบ่งปันนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับพี่นะคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับต่อไปก็เป็น ครับเป็นมีมาแบ่งปันอีกแล้วนะผมเนี่ยเป็นพระผงรูปเหมือนนะผมเนี่ยพิมพ์เล็บมือหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผมเนี่ยสุสานไตรลักษณ์ลำปางนะผม เนี่ยเป็นพระผงรุ่นมหากุศลอยนะผมเนี่ยวิสาขบูชานะผม เนี่ยเนื้อผงพุทธคุณนะครับออกปีสามสองนะผม เนี่ยรุ่นนี้ก็ เป็นพระผงรุ่นนี้ก็หลวงปู่ดูนะผมเนี่ยครับ ร่วมเดิน ฌานนะผมเนี่ยครับส่งกระแสจิตมาร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีนะผมเนี่ยครับรุ่นนี้นะผมสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยครับเป็นพระดีพิธีดีมวลสารดีนะผมเนี่ยครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็นจีวรที่ทันหลวงพ่อเกษมเขมโกนะผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ ครูบาเจ้าเกษมเขมโกนะผม เนี่ยเป็นเนื้อ เนี่ยเป็น ผงพุทธคุณนะผมเนี่ยครับรุ่นมหากุศลนะผมเนี่ย วิสาขะปี เนี่ยปีสาม สองนะผมเนี่ยครับ เนี่ยสุสานเตลักลำปางนะผมเนี่ยครับรุ่นนี้นะผมสายลูกศิษย์ลูกหาจะรู้จักกันดีนะผม เนี่ยพร้อมกล่องเดิมๆจากวัดอย่างนี้นะครับผมเนี่ยหายากนะผม เนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับเนี่ยบารมีหลวงพ่อนะผม เนี่ยหลวงปู่ดูเริ่มเดินฌานมาร่วม อธิษฐานจิตปลุกเสกในพิธีนะผมเนี่ยรุ่นนี้นะครับ ตรงนี้ก็แบ่งปันที่ สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะผมเนี่ยถูกมากนะผมเนี่ยผมได้มาไม่แพงก็แบ่งปันนะครับ เนี่ยพี่น้าคนไหนใจสายใครก็ไลน์มานะผม ครับเข้าไปอ่านประวัติดูนะครับ เนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งครับคร่าวๆนะครับโอเคครับผม ครับด้านหลังก็เหมือนเดิมนะผมพี่น้าคนไหนสนใจสายใครก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะผมแบ่งปันทุกองค์นะครับเข้ามาต่อรองสอบถามได้นะผมเช่าหลายองค์ก็ลดให้ได้นะผม ครับโอเคผมก็ฝากพี่น้าคนไหนเข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะผมช่องไหนก็ไลน์แคปรูปมาสอบถามได้นะครับโอเคครับผมครับผม